พาคุณผู้ชมไปดูในวัดแห่งหนึ่งปกติแล้ววัดเนี่ยเขาก็อยากให้คนเข้าไปทำบุญนะ
อืม
คนก็ขยันเข้าไปทำบาปในวัดจริงๆไม่เข้าใจเลย
ทำไมครับ?
คือเอาหนังสติ๊กไปยิงหมาวัด
อ๋อ
ไม่ได้ยิงเล่นๆนะคะ
เออ
ยิงหลายตัวเลยยิงจนเจ็บเพราะอะไรเพราะตัวเองจะย่องเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาค
อืม
ยิงหมาเจ็บเสร็จปุ๊บย่องเข้าไปหลังช่วงฉันเพล
ครับ
ไปขโมยเงินในตู้บริจาคสิบตู้
อืม
ยังไม่พอจะเอามิกเซอร์เครื่องเสียงวัดไปด้วย
อืม
ขากลับบังเอิญไปจ้าเอ๋กับพระเข้าค่ะก็เลยต้องรีบหลบหนีไป
คือผิดซ้ำผิดซาก ทำแล้วทำเล่าอยู่อย่างงั้นอะนะ
คือขนยังไงขนยังไงหมดจะต้องมาขนอะไรในวัดตลอดเวลาเป็นภาพวงจรปิดของวัดท่าราชชัยศรีบ้านดอนบมนะคะตำบลเมืองเก่าในอำเภอเมืองขอนแก่นบันทึกวินาทีโจรเป็นผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์บุกเดี่ยวถือแค่หนังสติ๊กมาหน้าประตูทางเข้าศาลาวัดแล้วก็ไล่ยิงสุนัขที่นอนเฝ้าอยู่หน้าศาลาหลายตัวเลยค่ะ
นี่ อา
เป็นการยิงเปิดทางเพื่อตัวเองจะได้เข้าไปขโมยของข้างในและเนี่ย พอปรีเข้าไปหาตู้บริจาคเจอก็ขโมยเลยค่ะสิบตู้งัดทั้งเหรียญงัดทั้งแบงค์ใส่กระเป๋ากางเกงพอได้ทั้งหมดแล้วยังไม่พอไปหาตู้บูชาวัตถุมงคลอีก
อา
เอาพระรูปแบบต่างๆเอาผ้ายันเอาสร้อยพระไปอีกหลายรายการยังไม่จบ ยังไปพยายามงัดตู้เครื่องเสียงของวัดดึงเอาเครื่องมิกเซอร์ออกมาอีกหนึ่งตัวแต่พอดีจังหวะนั้นพระลูกวัดเดินมาเห็นค่ะก็เลยไม่ได้มิกเซอร์เครื่องเสียงไปแต่ว่าเงินบริจาคสิบตู้พระเครื่องยันต่างๆเอาไปหมดแล้วนะก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็วนายบุญเลิศหวยโนนทันผู้ใหญ่บ้านดอนบมบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่พระในวัดฉันเพลเสร็จแล้วแยกย้ายกลับกุฏิขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก่อเหตุคาดว่าได้เงินไปจำนวนเยอะเหมือนกันไม่สามารถประเมินได้เพราะว่ามีการนำวัตถุมงคลที่ไปงัดจากตู้เนี่ยได้ไปอีกหลายรายการด้วย
เออ
หลังเกิดเหตุก็มีการแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าไม่เคยเห็นคนร้ายมาก่อนเลยคาดว่าน่าจะอาศัยวันที่มีการทำบุญในวันพระมาดูลาดเลาเพราะว่าจากการลงมือเนี่ยเหมือนรู้ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยอยู่ที่จุดไหนบ้างแล้วต้องเดินไปทางไหนถึงจะหลบมุมกล้องได้ก็อยากฝากเจ้าหน้าที่หน่อยให้ช่วยติดตามจับกุมโจรรายนี้มาดำเนินคดีไม่ให้ไปก่อเหตุวัดอื่นอีกค่ะ